Bonjour สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ รีวิวการใช้ Airport Rail Link และรถเข็นเด็กกับลูกสองคนเดินทางนะคะ เริ่มต้นจากสถานีทับช้างนะคะ ก็นั่งรถแท็กซี่มาจ้ะ แล้วก็เดินขึ้นสะพานตึ๊ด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 ข้ามทางด่วนมอเตอร์เวย์นะจ๊ะ แล้วก็ไปที่สถานี Airport Rail Link ทับช้างนะคะ เอาเป็นว่าถ่ายรูปไม่ทันตอนเดินขึ้นนะคะ เพราะมีทั้งลูกและรถเข็นลูกนะคะ ดูความที่ต้องเดินไกลมากแม่ อากาศก็ร้อนนี่จ้ะสถานีทับช้างของแท้ รถไฟนั่นเอง อ่ะ เข็นลูกไปต่อนะคะ ก็เดินหาลิฟต์ค่ะ หาไม่ยากเลยสะดวกมากๆ ทุกคนอาจจะสงสัยว่าคุณพ่อไปไหน อ๋อ คือว่าคุณพ่อขอตัวนะคะ เลยคุณแม่ก็ต้องพาคุณลูกไปเซ็นทรัลเวิลด์กันสองคนค่ะ ใช้รถเข็นแล้วก็รถไฟฟ้าไป อ่า ถามว่าทำไมไม่ใช้แท็กซี่ บอกกงกงค่ะ คือว่าอยากลอง Airport Rail Link เพื่อเข้าไป Central World มาก อยากรู้ว่ามันเดินทางสะดวกไหม เข็นรถแล้วเป็นยังไง ฟุตบาทไทยเข็นไปน้ำจะกระเด็นใส่ขาไหมเนาะ อันนี้จะขึ้นมาถึงสถานีรถไฟแล้ว รถไฟมาแล้วนะจ๊ะ ขาวแดงขาวแดง อยากรู้มากเลยว่าทำไมเขาไม่ล้างรถไฟบ้างเนาะ นี่จ้ะเห็นไหมอืม วิวเวิลด์ตึกไม่มีเลยแม่ มีแต่บ้านกับป่า อ่า นี่เข้าเมืองแล้วจ้า เห็นตึกเล็กน้อย นี่น่าจะอยู่แถวมักกะสันแล้วแม่ มักกะสันเพชรบุรีอะไรใดๆ มาถึงแล้วจ้า เข็นลูกลงมาตามทางบันไดคนพิการนะคะ ซึ่งถือว่าโอเคเลยสะดวกสุดนี้จ้าโหดไหมล่ะจ้า บนทางฟุตบาทนะคะ ก็มีก่อสร้างบ้างอะไรบ้างเข็นยากนิดหน่อยนะคะ อันนี้ก็คือถ้ารถเข็นเหนื่อยหน่อยฮะ ลูกหลับไปแล้วแม่ โอ้ยอากาศอย่างร้อนเลย ฟ้าใสเหนื่อยมาก ขอแวะเติมพลังกับน้ำมะพร้าวหน่อยจ้ะ โอ้โหมะพร้าวนะจ๊ะในเมือง อันนี้ สี่สิบ บาทจ้ะ แต่ถ้าเป็นในห้าง แปดสิบ บาท เข็นจนคุณลูกหลับอ่ะ คิดดูพาลูกมาตากแอร์ในห้างนิดนึง คือคิดว่าทางเดินตรงนี้เนี่ยมันสะดวกมาก เริ่มขึ้นมาตั้งแต่ตรงมาร์เก็ตบิ๊กซี เข้าไปในเกสร แล้วก็เดินไปสกายวอล์กนะจ๊ะ แวะกราบท่านท้าวพรหมเอราวัณนิดนึง โอ้โห แอบส่องนิดนึงนะคะ นางรำส่องไม่เห็นเลยจ้านี่ ร่มบัง โห ไม่แชร์วิวกันเลยคุณแม่ แล้วก็หันมาเดินต่อนะจ๊ะ นี่อยู่ตรงนี้ข้ามถนนแล้วจ้า ราชประสงค์นะจ๊ะ เข้ามาในเซ็นทรัลเวิลด์แล้ว สุดมาก อันนี้ขากลับเลยนะคะ คุณผู้ชม ก็เหมือนเดิมค่ะ เข็นลูก อ่ะ เข็นลูกกลับไปแล้ว ถึงสถานีแล้วนะจ๊ะ อันนี้ก็เช่นเดิมค่ะ เข็นลูกไป อันนี้ก็ขอบอกเลยนะคะ ว่าใครจะพาลูกเที่ยวเนี่ย แล้วใช้ Airport Link แล้วก็ใช้รถเข็นนะคะ ถือว่าโอเคเลย อากาศร้อนนิดนึง สะพายเป้นะคะ ขอบอกเลยค่ะว่าเหงื่อเต็มหลังมาก แต่ก็โอเคเด้อ ผ่าน